สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับกูรูบอลเทพอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์ฟุตบอลเดือดนะครับวันนี้มีคู่หนึ่งเดือดเช่นเคยนะครับนะในวันที่ 28 สิงหาคม ก็เป็นทางฝั่งของศึกยูโรป้าลีกนะระหว่างทางฝั่งของคูพีเอสนะครับวันนี้เปิดบ้านนะเจอกับทางฝั่งของมิดเทแลนด์นะก็ไปดูความพร้อมกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยนะฝั่งไหนจะเป็นผู้กำชัย ไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนนะครับในกลุ่มเนี่ยก็แตกกันสนั่นเลยนะครับทั้งฝั่งของตัวเน้น VIP เงินล้านนะครับแล้วก็แนวทางสเต็ปเงินแสนนะก็บวกกันมาช่ำๆนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยก็เกือบ 80,000 บาทเลยนะสำหรับใครนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาเลยนะครับ @spl339 นะครับมีแอดนำหน้า ก็คู่นี้นะครับนะระหว่างทางฝั่งของมิดเทแลนด์นะเจอคูพีเอสเนี่ยก็ Head to Head เคยเจอกันมานะครับในนัดที่แล้วนะครับในนัดเลกแรกเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับมิดเทแลนด์เนี่ยนะกำชัยไปได้ก่อนนะครับด้วยสกอร์ 4-0 ทางฝั่งของผลงานเจ้าบ้านนะครับวันนี้นะครับ5เกมล่าสุดเนี่ยนะทีมดังจากลีกฟินแลนด์ดิวิชั่น1คูพีเอสเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีเลยนะถึงแม้ว่าจะหลุดแพ้ให้กับมิดเทิลแลนด์ไปนะครับในเลกแรกของยูโรป้าลีกเนี่ยนะครับไปถึง 4-0 เลย แต่นัดล่าสุดเนี่ยก็คืนฟอร์มมาได้ในบอลลีกนะก็บุกไปชนะทางฝั่งของยาโลมานะครับ 3-1 นะแล้วก็มีชนะทางฝั่งของอินเตอร์ตูคูมาด้วยนะครับเสมอ 2-1 นะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับนะถึงแม้ว่าจะหลุดฟอร์มไปนิดนึงนะแต่วันนี้นะครับนะก็เตะในบ้านก็ต้องไปลุ้นกันอีกนะว่าวันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับนะผลงานจะเป็นยังไง ทางฝั่งของผลงานมิดเทิลแลนด์เนี่ยก็ใช่ย่อยนะครับแล้วก็ 5 เกมล่าสุดเนี่ยคว้าชัยไปได้นะครับ4 เกมติดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านนะถล่มทางฝั่งของซินเคบอกไปนะครับ4-2 มีชนะคูพีเอสนะครับอย่างที่กล่าวไปในเลกแรกเนี่ย 4-0 นะครับชนะเวเจนนะแล้วก็ชนะทางฝั่งของเฟดิกสตัดด้วยนะครับนะโดยผลงาน 4 เกมล่าสุดเนี่ยทั้งเกมเหย้าเกมเยือนนะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ ทางฝั่งของตัวผู้เล่นวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะทางฝั่งของคูพีเอสเนี่ยนะก็ใช้แผน 4-3-3 นะครับวางเป็นผู้รักษาประตูอย่างไคเดนนะครับแล้วก็แนวรับอย่างซาเวไลเนนนะครับนะเซลซี่นะครับฮามาไลเนนนะแล้วก็อาม่าทางฝั่งของแนวรุกเนี่ยนะครับวางเป็น3ประสานแดนหน้านะครับมีทางฝั่งของลูออบบี้นะครับซาดิกู้นะแล้วก็ทางฝั่งของเพนาเนนนะครับทางฝั่งของมิเทแลนด์ทีมเยือนเนี่ยนะวันนี้มาในแผน 4-4-2 นะแนวรุกเนี่ยนะครับวางเป็นคาสตินโยนะครับแล้วก็ฟานโคลินโย ทางฝั่งของแนวรับเนี่ยนะครับนะก็วางเป็นเอ็มบาบูนะเลอลิสเบสซอลันเซนนะครับแล้วก็ปันโย เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับแล้วก็แนวรุกที่ มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับแล้วก็เล่นเกมได้ดีนะวันนี้ก็มาเจอกันอีกนะในเลกแรกเนี่ยอย่างที่กล่าวไปเลยนะครับทางฝั่งของมิเทอร์แลนด์เนี่ยนะเก็บชัยได้ในบ้านตัวเองเนี่ยถึง 4-0 นะวันนี้นะครับนะบุกไปเจอทางฝั่งของ คูพีเอส เนี่ยนะแล้วก็ราคาหน้าเสืออย่างที่บอกไปนะเปิดต่อนะครับทางฝั่งของทีมเยือนต่อกว่านะแต่ว่าขุมกำลังอย่างที่กล่าวไปเลยนะครับนะแนวรุกเนี่ยคาสตินโยแล้วก็ฟานคูลินโยเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยเนี่ยก็ไปวัดกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยนะทางฝั่งของทีมไหนนะจะเป็น ผู้คว้าชัยนะครับในเลกที่2อย่างที่กล่าวไปนะครับในเกมเลกแรกเนี่ยเป็นทางฝั่งของมิเชลแลนด์นะที่เปิดบ้านถล่มคูพีเอสไปได้ก่อนนะครับถึง4-0เลยรูปเกมเนี่ยนะครับนะก็ขึงเกมบุกนะครับนะบุกใส่ก็ตลอดเวลานะแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยอย่างที่กล่าวไปมีความแข็งแกร่งนะครับนะแล้วก็ มีชื่อเสียงนะจากลีกฟินแลนด์มากกว่าแมตช์นี้กลับมาเล่นในบ้านของคูพีเอสบ้างนะครับนะแต่มองแล้วนะสถานการณ์นะครับพลิกเกมเนี่ยยากมากแล้วเลทเนี่ยนะอย่างที่กล่าวไปเลยนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนเนี่ยเป็นฝ่ายบุกมาต่อนะครับถึงครึ่งครบลูกนะก็แนะนำนะครับนะคู่นี้นะครับแนะนำอยู่ฝั่งต่อดีกว่านะก็มอง ว่ามิเทอร์แลนด์เนี่ย นะแข็งแกร่งกว่าเยอะนะครับแล้วก็ประสบการณ์บน เวทียุโรปเนี่ยเหนือกว่าชัดเจน